สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้พาพี่น้องมาชมสวนข้าวโพดที่เฮาหักไปแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาไปชมข้าวโพดรุ่นน้อยของเฮานำ คลิปนี้เฮามาอัปเดตข้าวโพดค่ะ ตัดบ่ทันได้เบิดพี่น้อง ก็สิได้ต้มอีกสองรอบ ประมาณนี้ล่ะจ้า มื้อนี้พามาอัปเดตข้าวโพดของเฮา รุ่นที่เฮาหักไปเป็นรุ่นที่สามจ้ะ แล้วก็เฮายังมีเหลือรุ่นที่สี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่คือรุ่นที่สี่ กำลังออกดอกหัวพี่น้องนี่ กำลังเป็นฝักน้อยพุ่น ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานชมพูจ้ะ รุ่นนี้มีอยู่ สิบแถวสิบเอ็ดแถวพี่น้องจ้ะ กะพอได้ พอได้หายอยาก รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้วพี่น้องจ้ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้ว แตงโมก็มีได้พี่น้อง แตงโมก็กำลังออกดอก มีสองแถว <laughs> ปลูกอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะจ้า ก็มาอัปเดตข้าวโพด ดงที่สี่ของเฮาแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปชม อีกดงหนึ่งพี่น้อง ดงที่ห้าของเฮา <laughs> มีห้ารุ่นพี่น้อง มีห้ารุ่นเฮาปลูกรุ่นละบ่หลาย รุ่นแต่ละรุ่นก็ปลูก พอได้ขายขายอยู่ สี่ห้ามือก็เบิดแล้วพี่น้อง ขายอยู่สี่ห้ามือ เดี๋ยวพาไปชม ข้าวโพด รุ่นที่ห้าของเฮาจ้ะ ก็ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องนี่ เพราะว่า เป็นรุ่นที่เพิ่งเกิดใหม่พี่น้องจ๋านี่ เป็นรุ่นที่ห้า นี่ เฮาปลูกอยู่งานนา พอดีฝนมาตกใส่พี่น้องเมื่อวานนี่ ฝนมาตกใส่พอดีเลย มันก็สิซุ่มแล้วก็ สิได้สดชื่น ฝนตกใส่เมื่อวานพี่น้องจ๋านี่ ผู้รดน้ำก็สำบายไปเลย นี่ เป็นรุ่นที่ห้าแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เฮาก็ปลูกอยู่งานนา งานเก่าได้พี่น้องงานนี่ งานนี่คืองานที่เฮาปลูกรุ่นแรก รุ่นแรกของเฮา เฮาปลูกอยู่งานนี่แหละพี่น้อง พอเอาออกแล้วเฮาก็เลยมาปลูกซ้ำเป็นรอบที่ห้า มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งวิถี ชีวิตชาวสวน <laughs> ปลูกข้าวโพดพี่น้อง เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นจ้ะ พอได้ขายเนาะพี่น้องพอได้มีรายได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ